สวัสดีค่ะ วันนี้มัซีนำเพลงพระมงกุฎรำลึกมาฝากนะคะ ฟังกันเลยนะคะ พวกเราภูมิใจในพระมงกุฎ คิดได้ถูกต้อง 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 พวกเราภูมิใจในพระมงกุฎ คิดได้ถูกต้อง คิดได้ถูกต้องแล้วเอ่ย พวกเราภูมิใจในพระมงกุฎ ใจครองตั้งมั่น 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 พวกเราภูมิใจในพระมงกุฎ ใจครองตั้งมั่น ใจครองตั้งมั่นแล้วเอ่ย พวกเราภูมิใจในพระมงกุฎ เดินไปด้วยกัน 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 พวกเราภูมิใจในพระมงกุฎ เดินไปด้วยกัน เดินไปด้วยกันแล้วเอ่ย พวกเราภูมิใจในพระมงกุฎ คิดได้ถูกต้อง ใจครองตั้งมั่น เดินไปด้วยกัน พวกเราภูมิใจในพระมงกุฎ ใจครองตั้งมั่น มาร่วมใจกันสามัคคี เพลงพระมงกุฎรำลึกนะคะ ก็เป็นเพลงที่ใช้ในการประกอบกิจกรรมลูกเสืออีกเพลงหนึ่งนะคะ ฝากช่องเพลงลูกเสือและนันทนาการบายครูมัสซีด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ